กระดึบกระดึบ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งยิงโดนอีก <laughs> แป๊บนึง เออช่างเถอะเอา skill ขับรถไปก็ได้ไม่เป็นไร เอา skill ขับรถไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้เปลี่ยน skill แน่มันรีบด้วยนะประเด็นน่ะ <laughs> อยู่ไหนครับ จะเหลี่ยมกูซะมั่งเนี่ยไม่เคยไม่เคยหนึ่งหนึ่งดีหรอกไอเนี่ย ไม่เคยหนึ่งหนึ่งดีหรอก อ่ะ น่าฮะ อุ้ยมันยิงอัดตัวกูไม่เลิกเลยใจเย็นครับน้องอย่าอัดตัวบ่อยครับมันดูไม่ค่อยมีฝีมืออ่ะอ่า ไม่ค่อยมีฝีมือแล้วเราอ่ะอัดแต่ตัวนะ โอ้ยก็หายไอ้แปม มันยิงกูก็หาย อ้าวไปจับตัวถามจริง อ่า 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 ได้เล่น
อย่าตกใจ อย่าตกใจล่วง อืม ตาปอนชอบซ้ำศพเหรอครับ
เขายิงเขาไม่ได้ยิงหวังหัวผมนะเขาไม่ได้งัดนะสังเกตไหมคนดูเขายิงแบบตรงๆแบบไม่ได้แบบปังชิกปังชิกปังอ่ะ อ่านี่มันจะเหลี่ยม อุ้ยโอเค
นะเห็นนะ เห็นนะล่วง ฝันดีครับตาปอน เอาเล่นปืนอะไรอ่ะ ยู เอ็ม พี หรอ
เติมพลังด้วยน้ำอมฤตพระบิดาก่อน เก่งแต่หลังกล่องเอาเปล่า เฮ้ยตีนโพกูตีนโพ ไอวอลไหนนะจะไว้ถูกนะ โอ้ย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  โอ้โหแม่งดูตั้งดิโอ้ยไอ หางคนดี <laughs> โคตรเหลี่ยมเลย
ล่วง ชอบเล่นใช่ไหม ยู เอ็ม พี นี่ชอบเล่นใช่ไหมเออชอบเล่นใช่ไหมครับ
จ้าเอ เฮ้ยเอาจริงๆนะ hack hack map hack map ละชัดเจนคือเขาวางเป้ารอเลยอ่ะเขารู้ว่าผมอยู่ตรงไหนไง
ชนะแน่นอน ล่วง โอ้ จุกกูกระบาลโยกไปดิ
ปิดจอตอนแปะมันปิดปิดจอด่วนเลยปิดจอด่วนเลย ว่าไม่ใช่แล้วจริงว่าไม่ใช่แล้วไอ้สี่ศูนย์เนี่ย อ๋อใครมาสืบตำแหน่งผมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็รู้จริงมันรู้มันรู้ไอ้เนี่ย มันรู้ stream ผม เห็นไหมเขาจะแบบหายไปเลยนะเขาจะรู้ว่าผมอยู่ตรงไหนจริง อันนี้คือผมไม่ได้อ้างนะผมไม่ได้อ้างเลยนะผมว่าผมมั่นใจมากเขาดัก stream เนี่ยเห็นไหมมันเล็งรอเลยอะ จ้าเอ๋ <laughs>
First blood.
ออกมาดิ มาดิ โอ้ย โอ้ยพลาดนิดเดียว
อุ้ยไข่แตกแล้วหนึ่งได้หนึ่งแต้มแล้วแก อืม คมแล้วนะ เราเริ่มคมแล้วนะ
จัง โอ้ย
น่าเบื่อจัง
โอ้ยยาอ้าอ้าอ้า อ้า อ้า
เห็นเลขสามปะใกล้ใกล้เลขสี่แล้วนะเงื้อ นิ่มขนาดนี้นี่มันคนที่ขี้กันเนี่ย กระดึบกระดึบ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งยิงโดนอีก <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง อะไรอะโกงโปโปครับโป
หัวหัวจะเอาหัว เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย ตาเหี่ยวรู้จักเปล่า อ้าวคุณแปมนอนไวนะเกมเนี้ยอุ้ยชิบหายไอ้แปมไอ้ขี้โกงขังกู <laughs> จุกูจุกูจุกู
อุ้ยอ้าวผมแพ้
เออ ห้าสี่แล้วเหรอ นี่มันห้าสี่แล้วเหรอเนี่ยคุณแปมเขาจะสู้ผมได้หรือเปล่านะ เขาแบบจะตีโต้กลับได้หรือเปล่านะ เออให้กูชนะบ้างเถอะนะ <laughs> ให้ผมชนะบ้างก็ดี อืม อย่าเราไง
เก่งจ่อยวอลไม่ใช่ครับตับปงปอน แตกอืมเป็นไง
เวแล้ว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  เวแล้วเวแล้ว เฮ้ยมาแล้วเหรอวะ เออมาละ โอ้ยไม่เข้าก็คงจะไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ย
แตก
เฮ้ยโปรเปล่า โปรเปล่าเมื่อกี้โปรโปรหรือเปล่า อืมเขาอาจจะอืม คือแบบมันควรจะแบบเม็ดเดียวนะจริงๆมันโอ้โหไอ้แบมมึงให้กูชนะบ้างก็ได้จริง กดดันด้วยกดดัน กดดันด้วยกดดัน กดดันกดดันกดดัน
มา โอ้ เกินเกินไป เกินไป
ศึกตัดสินตะแปม วี เอส ตะปอนหกต่อหกอืมศึกตัดสินแล้วนะ งานนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับโอกาสของกูมาถึงแล้ววันนี้กูต้องชนะ กูจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ ไปผิดอัน หากูไม่เจอหรอก หากูไม่เจอหรอกหากูไม่เจอหรอก หากูไม่เจอหรอกหากูไม่เจอหรอก
โอ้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 ว้า ไม่จริง
เอาเอาเอาชนะแล้วเหรอนี่คือชนะแล้วใช่ป่ะ อ๋อจบแล้วเหรอ ต่อให้สี่ตัวก็เท่านั้นนี่หว่าไม่เห็นจะตึงเลยว้ายถึงตือกูแล้ว เอาไปหนึ่งลายละกัน ถือว่าคุณก็ทำทำได้ดีแล้วแหละแต่ก็นะแค่นั้นแหละ ดูด้วยตะปองเขาไม่ได้เก่งแต่ขับรถนะครับเขาเก่งเหลี่ยมด้วย